สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Ancient Gear นะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ ทอยเหรียญชนะรัวๆนะ ตั้งแต่เล่นไอ deck พันอย่างนี้ พอตอนแบบที่เล่น deck จริงจังๆนะที่อยากทอยชนะ ทอยแพ้รัวๆนะ พอเล่น deck นี้อยากทอยแพ้ก็ทอยชนะ แต่ว่าช่างมันครับ เราก็เลือกเริ่มหลังนะ ตรงนี้เรามีแม็กซีครับ คิดว่าถ้าแม็กซี resolve ยังไงเราก็รอดนะ เพราะเราจั่วมาได้เรื่อยๆใช่ไหมแล้วยิ่งตรงนี้ครับ มือแรกเรามี Fortress ครับ Fortress คู่กับ Advance นะ ยังไง โอ ที เค แน่ๆ ถึงแม้ว่าไอ้นี่มันจะขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าขึ้นมาก็อาจจะดีครับ เพราะเราก็ล่นระยะ combo ได้ฮะเราไม่ต้องไม่ต้องแบบชุบไวเวิร์อะไรเงี้ยให้แบบโดนขัดนะ เราก็เล่นสั้นๆได้ครับ ตรงนี้ฝั่งครับเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ เป็น IceBarrier นะครับ IceBarrier นำมาด้วย Speaker ครับ คิดว่ามันน่ามี combo ใช่ที่แบบเป็นตัวนกโดดลงมาอะไรเงี้ย เพราะงั้นจากที่เราเคยเล่นครับ มีแม็กซีโยนไปเลยนะ deck เขา special เยอะมากๆครับ และท่าสั้นมันไม่ค่อยมี เพราะงั้นถ้า resolve โอกาสหยุดเยอะมากๆ อ่ะหยุดเลยนะ อย่างที่บอกครับ อ่ะทีนี้มือเขาสี่ใบครับ ก็รอลุ้นครับว่ามี hand trap ประมาณไหน ตรงนี้เรามีเป็น Fortress ใช่ไหม ถ้าแปะปุ๊บเนี่ย ไม่โดนอะไรแน่ๆครับ เพราะ Fortress จะห้ามฝ่ายข้าม chain นะ แล้วก็โจเป็น Gear Flame ด้วย Gear Flame มันก็ทำให้เราแก้บอร์ดได้นิดหน่อยนะเวลาโดนขัด ตรงนี้เริ่มด้วย Fortress เลยครับ ไม่หนึ่ง Fortress เลย แล้วก็ไปต่อครับ one card combo นะ Ancient Gear Advance เติมเป็นคาตาเพาอ่ะทีนี้เราก็ โอ ที เค เลยครับ ตามสูตร ฝั่งข้ามมีมอนตั้งตีหงายหน้าให้เราหนึ่งตัวด้วย ทำให้เรา run ได้แบบสุดทางแบบไม่ต้องยุ่งยากเนาะ ยิง Advance ครับ สเปรย์เป็น Ancient Gear Dark Golem เอฟเฟกเลย search สองทิ้งหนึ่ง search เป็นไวเวอร์ครับ กับ Gear Box ตรงนี้ครับ ตามสูตรเราใช้ไวเวอร์ชาที่ชุบมาปุ๊บแล้วก็ search เป็นกับดักครับ แต่ว่าตรงนี้ไวเวอร์แล้วก็ทิ้งไปเฉยๆครับ ช่างมันละ ไปต่อครับ เอฟเฟกของ Gear Box โดน search search เพื่อนหนึ่งตัวขึ้นมือ search เป็น Commander ครับ ตามสูตรเลย แล้วก็ normal ครับ ตัวนี้เขามี hand trap อะไรก็ช่างครับ ไม่โดนขัดแน่ๆ เพราะว่าเรามีเป็น Ancient Gear Fortress นะ ตัวนี้ Commander ครับ กดเทคเลย โม่ Ancient Gear Golem ครับ แล้วก็ normal ซ้ำได้ทีหนึ่ง ก็ normal ไอ Gear Box นี่แหละ ส่วน Gear Flame เนี่ย ถ้าเกิดฝั่งข้ามรอดไปได้ครับ ซึ่งไม่น่าจะรอดนะ เราได้มีของไปเล่นต่อตาหน้า ลิงก์ต่อครับเป็นบาริสต้า แล้วก็บาริสต้า search เป็น Gear Town นะ ไปเลย อ่ะตรงนี้ Gear Town ครับ เอฟเฟกของบาริสต้าเลย ชี้ Gear Town แล้วก็ชี้มาฝั่งข้าม ปรับเป็นศูนย์แล้วก็ระเบิด Gear Town ทิ้ง อ่ะตรงนี้ครับจะเป็นจุดอ่อนเดียวของเราแล้ว เพราะว่าตอนที่ Gear Town active ครับ ฝั่งข้ามจะ chain ได้นะ เพราะว่าไอ้ Fortress ครับ มันจะช่วยแค่การ์ด Ancient Gear นะ ส่วน Gear Town มันไม่ใช่ Ancient Gear เอฟเฟกเลยจะชุบหนึ่งตัวครับ ตรงนี้ตามสูตรเราก็จะสั่งไม่ชุบสิ สั่งสเปรย์ครับ เราสเปรย์ไอตัว Gunner มาใช่ไหม Gunner ชุบไวเวอร์ครับ แล้วก็เล่นต่อ แต่ตอนนี้โอกาสเดียวของเขาครับที่ขัดได้นะเป็น ไอวาราชีครับตัวนี้ครับถ้าเกิดเราแบบไม่ได้จั่ว duel ขึ้นมาครับเราจะไปต่อลำบากครับแต่ว่า เดชะบุญนะจั่ว duel ขึ้นมาครับใส่ใบเดียวก็ชอบจั่วขึ้นมือนะกลายเป็นว่าดีเฉยเลยทำให้เราโดนขัดตรงนี้ก็ช่างมันครับไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว resolve เลย อ่ะทีนี้น่าจะทางสะดวกครับ ต่อไปต่อเลยเอฟเฟกของ Commander ครับ remove เอา duel ที่จั่วมาซื่อบื้อตอนแรกครับลงไปแปะเลย อ่ะทีนี้ก็เพื่อความชัวร์ครับเรามี King Regulus นะครับไอเนี่ยต้องนับดีๆนะเพราะว่าการฟิวชั่นเรียกไอ Ultimate อ่ะมันใช้หนึ่งตัวใช่ไหมและในหลุมต้องมีสองตัวครับตรงนี้เรามีสามตัวครับก็เพียงพอนะที่จะลง Regulus ไปเผื่อไว้ก่อน แล้วก็ลงเลย ไอ้นี่ก็ใส่ตัวเดียวนะ แบบว่าตามบทของมันอ่ะมันจะต้อง search ขึ้นมาจากไอตัวซากาใช่ไหมแต่ว่ามันชอบขึ้นมือแรกนะคู่เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรแต่ว่า ในตาเนี้ยถือว่าดีนะที่ขึ้นมือแรก แล้วก็ Ancient Gear Duel ครับสั่งฟิวชั่นเลย ออกเป็น Ultimate ครับ อ่ะทีนี้ก็ โอ ที เค ละ Ultimate ก็ตีสองทีแจ๊ะแจ๊ะแล้วตีตีศูนย์ด้วยสบายสบาย โอ ที เค อ่ะเรียบร้อย ก็กลายเป็นว่าถือว่าดีนะเพราะถ้าเกิดเราเล่น deck พันอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นแม็กซี่เงี้ย ฝั่งข้ามก็จำเป็นที่จะต้องแต่ว่าเขาไม่มีทางรู้นะคนปกติเขาจะไม่ฝากแม็กซี่ใช่ไหมล่ะแล้วบอร์ดมันก็จะง่อยๆใช่ไหมทำให้เรา โอ ที เค ได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าเกิดแบบว่าเขารู้เงี้ย เขาก็ต้อง run สุดบอร์ดใช่ไหมเพื่อทำแบบเป็นบอร์ดใหญ่ทำให้เราได้โจทย์เยอะมากครับโอกาสที่เราจะ โอ ที เค มันก็ยังพอมีอยู่เนาะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck IceBarrier นะครับก็เป็น IceBarrier แตกต่างจากที่เคยเล่นประมาณนึงนะเขาใส่ไอ้กบนี้แต่กบมันเหลือใบเดียวครับมาหวังผลไม่ค่อยได้เนาะแล้วก็มีเป็นวาราชีด้วยไม่รู้ใส่มาสู้อะไรนะแล้วก็อุซากิครับไม่แน่ใจนะอุซากิมาสู้ใครเพราะว่ามันทำมันค่อนข้างกินที่เนาะสี่ใบเดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นไดเวอร์นะเพราะมีแกมมาครับ มีเป็นไอ้นี่ด้วยเฮกซ่าครับหนึ่งตัว แล้วก็เป็นกบเหลืองแม็กซี่แกมมาครับแล้วก็เป็นมิลเลอร์เมดสามใบก็เป็นไวกา combo ใช่ไหมแล้วก็อุซากิครับอุระระวาราชิมาเกือบครบแก๊งเลยนะแล้วก็อีกคนนี้ครับเสื้อแดงนะห้ามเล่นเวทแล้วก็มีป้าด้วยป้าสามครับ one card combo เหมือนกันสปีกเกอร์ครับ แล้วก็เป็นไลโฮมีนกด้วยนกใส่สองใบนะแล้วก็เป็นไอเจครับไอเจก็เป็นตัวเริ่ม combo ที่เก่งนะของ deck นี้เพราะมันขึ้นสิบดาวได้ใช่ไหม deck เขาแค่ตั้ง ไอตัวแลนเซียได้ก็เก่งใช้ได้ละ แล้วก็เป็นเวสเซอร์ครับสามใบพัดเก่าแล้วก็วินโดเวอร์ครับเวชชุบชีนิ้วชีดาบ ไอซ์บาเรียแล้วก็เป็นอีเปอร์สองใบเอ็กต้าก็เป็นตัวโอมินิด้วยนะเกเดนครับตัวนี้ deck ค่อนข้างน่ารำคาญนะแต่ว่าสมัยนี้มันก็ อาจจะไม่ค่อยเก่งหรือเปล่านะแต่ว่ามันมี มันจะมีช่วงของมันแหละเป็น deck เทียบยึดมอนอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นพวกตัว synchro IceBarrier นู่นนี่นั่นนะก็ตามสูตรครับไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck IceBarrier นะก็เดี๋ยวไปดูตายสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับ ตามเมื่อกี้ก็จืดๆหน่อยนะ เพราะว่าเขาโดน Maxx C ปุ๊บแล้วเขาก็ run ไม่ได้เลยนะครับ แล้วว่าไอ้ตาที่เล่นส่วนใหญ่ครับ มันจะเป็นประมาณนี้ทั้งนั้นเลยนะ และถ้าเกิดแบบว่าฝั่งข้ามได้เริ่มก่อนเงี้ย แล้วเราเริ่มหลังครับ เราปัก Fortress ฝั่งข้ามก็ยอมแล้วเขาก็ไม่สู้แล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนเหมือนเดิมครับ ทอยเหรียญชนะเหมือนเดิมด้วยนะ แปลกประหลาดสุดๆ มือแรกครับ อันนี้ถือว่าน่าจะเก่งนะ เพราะมี Fortress สองใบใช่แปะใบแรกปุ๊บ ถ้าฝั่งข้ามรู้มากยิงทิ้ง เรามีเบอร์สอง พอแปะอะไรเสร็จปุ๊บ เราค่อยหาทางเล่นอย่างอื่น น่าจะพอได้ ไม่ดีตรงไอ Gear Box เนี่ยมันขึ้นมือนะ และใกล้ตัวที่ Gear Box จะ search มันก็ได้ขึ้นมือมา แต่ว่ายังดีครับ Commander มันจะพอทำอะไรได้บ้างครับ แต่ว่า Gear Box เนี่ยไร้สาระละ ก็ตรงนี้ครับฝ่ายข้ามเริ่มก่อนเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่มี hand trap นะ นั่งดูยาวๆ เม็ดหนึ่งโอ้คาชาครับ คาชาก็ถ้าเกิดเขาตั้งเป็นอะไรฮาร์ใช่ไหมตัวที่รีมูฟอะไอ้น่าจะลำบากนะ เพราะว่าเกียร์ทาวเนี่ยมันจะต้องถูกทำลายและส่งลงหลุมครับ ถ้าไป move zone ก็อดเลยนะ อาจจะแพ้ได้เลยนะถ้าโดนตัวใหญ่อะไรเงี้ย แต่เป็นเฟเรียครับ แต่ว่าสมัยนี้เขาไม่ค่อยเล่นคาชาแบบเยอะขนาดเลยเปล่า เหมือนว่าส่วนใหญ่จะใส่คาชามาเพื่อผสมกับ deck อื่นมากกว่านะ เพื่อคุมเชิงพวกยูเบลอะไรพวกนี้ด้วยมั้งสเปครับ เอฟเฟกเลย search search เป็นยูนิคอร์นนะ อันนี้แปลว่ามีไอคาชาเบอร์ใช่ปะเพราะว่าแปะปุ๊บได้ลงยูนิคอร์นได้อ่ะมีเบอร์ด้วย แล้วก็เพครับ แล้วก็ไม่ได้กดเทคไอ้นี่ search ต่อนะ อาจจะถืออยู่แล้วหรือยังไงนี่แหละ แล้วก็ใช้เป็นแม่มดครับ แม่มดก็ส่งครับ ส่งฟิลนะ สเปรย์ลงมาเลย แม่มดก็ อันนี้น่าจะเป็นคาชาผสมกับเดเบลมั้ง น่าจะโดนชุดใหญ่น่าดูนะ ไปต่อครับเป็นซินฟูสปอยเปิดใช้เลย ส่งครับ สเปรย์เป็นแอชแอช search search พับผ้า ก็ตามสูตรนะที่เขาเล่นๆกันพับผ้าโดน search สเปรย์แล้วก็พับผ้าสเปรย์ search search เป็นฟิลก็คงแบบอ๋อมีเป็นเวท search แม่มดอีกใบเนาะไอ้นี่ใส่ใบเดียวเนี่ยก็ขึ้นมือแรกก็เอาเรื่องสุดๆนะ ก็คือมีเวท search แล้วก็แม่มดใช่ไหมอ่าตรงนี้เขาใช้ปุ๊บก็ search แม่มดครับขึ้นมือ แล้วก็เอฟเฟกของเวท อันนี้จั่วปะยัดใช่ไหมยัดแล้วก็จั่วหนึ่งนะ ไม่รู้จั่วหาอะไรเลย แล้วก็แปะ field ครับ field ที่ search เมื่อกี้ field ก็จะเอาเพื่อนมาแปะได้ ซึ่งปกติน่าเป็นเฟรมเบิร์กอ่ะเฟรมเบิร์กลิงครับเป็นคิลิงคูริโบอ่ะทีเนี้ยไอหมอเนี่ยมันจะยุ่งยากนิดหน่อยครับ เพราะว่าเวลาเราตีเงี้ย ถ้าเกิดไม่แน่ใจนะไอเทคเนี่ยมันใช้ไอ duel ช่วยได้หรือเปล่า แต่ว่าเพื่อความชัวร์ครับเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ตัวน้อยตีไปก็น่าจะพอเคลียร์ได้เอฟเฟกของแอสครับก็ทีบิวสองตัวสเปย์ออกเป็นโอ๊คครับโอ๊คชุบ แล้วก็โอ๊คส่ง ส่งพับผ้าสเปย์เป็นเฟรมเบิร์กแล้วก็ไปต่อครับมาร์ชิลาน่าอาทีนี้ครับด้วยความที่เราถือฟอร์เทสสองใบนะ ถ้าเราแปะใบแรกปุ๊บ แล้วเขาทำเป็นลิตเติ้ลไนท์เงี้ยรีมูฟทิ้ง เรายังมีเบอร์สองนะยังไงเราไปต่อได้ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วตรงนี้ ยาวๆครับเป็นโทกะฮิเมะ แล้วก็เฟกชุบไฟ เฟเบอร์ครับเอาหนึ่งตัวแปะแล้วเดี๋ยวพอเข้า turn เราปุ๊บเขาจะดันขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนาะ โอ้ลิงก์ต่อเป็น Raging Phoenix ครับ ถ้ามาอย่างนี้ Raging Phoenix มัน เป็นใครอ่ะเป็นตัวอ๋อแต่ว่าตอนหน้าเขาดันขึ้นมาใช่ไหมถ้าเกิดลิงก์คู่นี้มันได้สเปรย์อีกตัวนึงขึ้นมาได้เนาะก็คงแบบเป็นสูตรของเขาแหละ เข้า turn ครับโจดีกว่าใครดี โอ้โจกบนะโจแต่ตัวปัญญาอ่อนนะมือนี้มีแต่ตัวที่ไม่ควรจะโจขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะตัวนี้ครับเอฟเฟกของเฟเบิร์กใช่จะสามารถดันหนึ่งตัวเขาคงดันมาเซนาขึ้นมา อ่ะแต่เอฟเฟกครับ เม็ดหนึ่งเลย ตัวนี้ครับแปะเกียร์เท้าไปก่อนนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับ Fortress มันจะช่วยเกียร์เท้าไม่ได้นะถ้าเขา chain ตรงนี้ครับเราค่อยแปะเกียร์เท้าแล้วเล่นคู่นี้น่าจะพอได้อยู่ ไปเลยนะไม่รีรออะไรทั้งนั้น resolve เลย ลิงสามตัวครับเป็นอพอลโลซ่านะ ซึ่งอพอลโลซ่าตอนนี้เรามี Fortress อยู่ครับไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้นเลยนะ ถ้าเป็นลิตเติ้ลไนท์มารีมูฟไปนี่ทิ้งอ่ะยังพอได้ผลมากกว่าแต่ว่าต่อให้รีมูฟไปจริงครับเรายังทำคู่นี้ครับขึ้นเป็น ไอตัวบาริต้าใช่ไหม search เกียร์เท้าเบอร์สองมาแปะแล้วก็เล่นต่อได้เหมือนเดิมนะเพราะงั้นตรงนี้ค่อนข้างชัวร์เลยปัญหาคือแค่ไอสองคนนี้เท่านั้นครับที่จะยุ่งยากนิดหน่อยนะ เฮ้ยเฟเบิร์กตกหลุมครับก็สเปรย์หนึ่งดาวสองตัว เขาจะ search แล้วก็ช่างเขาครับเพราะเดี๋ยวตรงนี้เรา โอ ที เค ละ resolve เลย search เวทดันครับ แล้วก็แอส search เป็นพอผ้าพอผ้าสเปรย์ไหม ไม่สเปรย์ครับตรงนี้เราไปต่อเลยแปะเป็นฟอร์เทครับ อาทีนี้สบายแล้วครับ อ่าการเล็งการทำลายแล้วก็ห้าม chain ด้วยอาโพโลซ่าครับจะ chain อะไรไม่ได้นะเพราะว่ามันห้าม chain ต่อเอฟเฟกของ Ancient Gear ตัวนี้ลงเป็น Commander ครับ แล้วก็เอฟเฟกของฟิลใช่ไหม ถ้าเกิดมีการลงปุ๊บเขาจะได้ดันดันมอนขึ้นมาตัวหนึ่งครับดันขึ้นมาก็ไม่มีความหมายนะ เสร็จปุ๊บเราก็ไปต่อครับ โม่ Ancient Gear Golem หนึ่งตัว โม่เสร็จปุ๊บ normal ซ้ำ ก็ลงเป็น Gear Box นี่แหละ อ่ะตรงนี้ครับเรามีการเล่นเอฟเฟกมอนนะแล้วแบบมันไม่ได้ขึ้น chain ครับเพราะว่าไอเฟเรียเนี่ยมันจะขึ้นหลังจากเขาเรียกไงดีหลัง resolve เสร็จเนี่ยแล้วมาค่อยตั้ง chain ใหม่ของมันเองตัวนี้โดนรีมูฟครับแต่ว่าเขาก็ยังไม่สามารถรีมูฟสองคนนี้ได้อยู่ดีนะเพราะว่ามันได้การเล็งจากฟอร์เทสนะตัวนี้เขาก็รีมูฟฟอร์เทสไปครับ แล้วก็ไอมอนนี่ ยูนิคอร์นครับอ่ะทีนี้จะขึ้นอยู่กับ ว่าเขารู้หรือเปล่านะรู้กับไม่รู้แค่นั้นเลยครับเพราะตรงนี้ครับตัวที่จะจบเกมได้ครับมันคือ ไอ้นี่คนเดียวเลยครับ Chaos Ancient Gear ครับเพราะตรงนี้ครับต่อให้เป็น ultimate ครับตีสามทีอ่ะก็น่าจะจบไม่ได้นะเพราะว่ามอนเขาใหญ่ฮะแล้ว life point เขาเต็มแต่ถ้าเกิดเป็น chaos ครับมันจะตีได้ทุกตัวครับอย่างเงี้ยจบเกมแน่ๆตอนนี้เขาเลือกรีมูฟตัวหนึ่งครับถ้าเกิดเขาเลือกรีมูฟ chaos ก็จะยากขึ้นอีกประมาณหนึ่งนะ ดีโทครับ แต่ก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรครับเขารีมูฟลิตเติ้ลไนท์นะก็อย่างที่บอกครับไม่ใช่ปัญหาของเรา แล้วก็รีมูฟครับรีมูฟเป็นฟอร์เทสนะแล้วก็มีฟอร์เทสเบอร์สองครับที่จั่วมาซ้ำนะแปะลงไปเลย ทีนี้เรา run ต่อเหมือนเดิม ลิงครับเป็นบาริสต้าเอฟเฟกครับ search การ์ด Ancient Gear นะ search มอนหรือเกียร์ทาวน์ตัวนี้เรา search เป็นเซจูครับเพราะเซจูยัง special ได้นะเพราะตรงนี้ครับเรายังขาดไอตัว Ancient Gear Golem นะมันยังฟิวชั่นไม่ได้เนาะ เซจูครับ special เลย special เสร็จปุ๊บเขาใช้เฟกของลิงคูริโบครับก็กินหนึ่งดาวแล้ว special ขึ้นมานะหวังว่าจะใช้หยุดเรานะแต่ว่าไม่มีความหมายหรอก พอผ้าก็แปะครับช่างเขาไม่เกี่ยวกับเราละ เอฟเฟกของเซจูครับชีวิตตัวเอง special หนึ่งตัว special เป็น Ancient Gear Dark ครับ เอฟเฟกเลย search สองทิ้งหนึ่งเรามีกบครับกบที่จั่วมาโง่ๆทิ้งไปปุ๊บจะเก่งนะเพราะกบมันรีมูฟชุบได้ search เป็น Duel ครับกับฟิวชั่นนะเพราะตรงนี้ครับ Duel อ่ะมันจะเรียกได้แค่ ultimate ใช่ไหมแต่ว่าฟิวชั่นครับเราจะเรียก chaos ได้เลย ทิ้งกบครับ แล้วก็เอฟเฟกของ Commander ครับรีมูฟมันเอากำลังมาแปะตรงนี้เราแปะเพื่อจะเอาผลเอฟเฟกบนครับไม่รับผลเอฟเฟกมอนฝ่ายตรงข้ามเผื่อไว้ก่อนนะ เสร็จปุ๊บฟิวชั่นเลยครับ Ancient Gear Fusion ถ้าฟิวชั่นโดยการใช้ Ancient Gear Golem บนบอร์ดสามารถใช้วัตถุดิบที่เหลือจาก deck ได้ สามตัวครับ ออกเป็น chaos อ่ะตรงนี้คิดว่าฝ่ายตรงข้ามน่าจะเริ่มเสียใจแล้วที่ว่าเมื่อกี้ไม่ยอมรีมูฟ chaos เนาะ เหมือนเดิมครับเอฟเฟกของคาชาครับมันจะขึ้น chain ทีหลังสุดครับเอฟเฟกคาชา burst ถ้าฝ่ายตรงข้ามเล่นเวทรีมูฟหลุมสามใบครับซึ่งอะไรก็เอาไปเลยเราไม่สนใจแล้วตรงนี้ชนะละ battle เลยครับ Ancient Gear Chaos ครับในช่วง Battle Phase ฝั่งข้ามห้าม Active Effect Mon ครับก็คือตรงนี้พวกนี้ Active อะไรไม่ได้ละแล้วตีได้ทุกตัวครับตีออนะสี่พันห้าครับยัดหน้าเรียงตัวเลย แต่นี่ครับเพื่อความชัวร์นะเราก็เนี่ยตีไปก่อน เพราะไงเซตเนี้ยหมดอยู่แล้ว ตีได้ทุกตัวครับ แล้วก็ห้าม chain อะไรด้วย ก็แจกจ่ายทั่วหน้านะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมบางทีเราจั่วแบบ Fortress ยังไง Fortress ก็เก่งมากๆนะใบนี้ และฝั่งข้ามก็ดิ้นรนน่าดูนะเพื่อที่จะรอไปให้ได้ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็นคาชากับ SnakeEye นะ อันนี้เป็น list ที่น่าจะฮิตเมื่อก่อนนะก่อนที่ไอ้พวกดับเพลิงกับไฟคิงจะมาอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ก็ถ้าเขาได้เล่นก็น่าจะเก่งใช้ได้ หรือว่าถ้าเกิดเมื่อกี้เราไม่มี Fortress อ่ะมันก็ยังเก่งใช้ได้อยู่นะตอนนี้ main deck ครับใบแรกเป็นเวลเลอร์นะครับเวลเลอร์ก็เมื่อกี้เขาอาจจะถืออยู่แล้วก็เป็นได้นะพวก hand trap แต่ว่าเรามี Fortress ใช้ไม่ได้เนาะตอนนี้เป็นเวลเลอร์สามใบครับแอสหนึ่งโอ๊กหนึ่งพอผ้าสามแม็กซี่อุซากิครับเดี๋ยวนี้ใส่อุซากิเยอะนะเขาเอามาระเบิดอะไรกันนึกไม่ออกเลย ระเบิดฟิลยูเบลเนี่ยเหรออาจจะเก่งก็ได้มั้งแล้วก็เป็นอุราลาครับสามใบเฟนเลียยูนิคอนแล้วก็เป็นแม่มดสามครับ เฟเบิร์กสองนิบิลุ วันฟอร์วันพัดเก่าเวทดันบอนไฟ เวสเปครับ แล้วก็ฟิลคาชา ฟิล SnakeEye คาชาเบิร์ด ชีนิ้วชีดาบ แล้วก็เวสเซิร์แมมโมครับ อิมเปอร์สามใบนะ เอ็กต้าก็เป็นพวกธาตุไฟนะ พอเขาเล่นเป็นพวก SnakeEye ใช่ไหม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck คาชา SnakeEye นะ ก็ถือว่าเขาก็ขัดขืนได้ประมาณหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ